จากกรณีชายแดนนะ ตอนนี้เลือดทหารเข้มข้นเข้าเลือดเลยตอนนี้
นั่นไงร้านน่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดู อันนี้พิพิธภัณฑ์เรือหลวงแม่กลองครับ นี่ฮะ ต้องยอมรับว่าตั้งแต่เกิดมาจนจะ46 ปีไม่เคยมาที่นี่เลย นี่คือป้อมพระจุลครับ ต้องยอมรับเลยนี่คือเรือหลวงแม่กลองครับ แล้วเปิดให้ประชาชนเข้าฟรีด้วย เช่าจักรยานปั่นได้ด้วยนะครับ30 บาทต่อท่าน นี่ฮะ เรือหลวงแม่กลองครับปลดระวางแล้วอันนี้คือ detail เขา ประจำการ
ไปส่งพ่อลูกไปตรงนั้นก็ได้
2480 นะครับ
นั่นน่ะเร็ว
ไปอ้วน
เร็ว
สวยไหมลูกไปอ้วน ดูหน้าอ้วน เดินไปดูกันไปดูว่า ดูความสวยงามของเรือ นี่ปลดระวางปี 2480 นะฮะ ดูความยิ่งใหญ่ของทานทัพนาวีไทย นี่ สุดยอดเลย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูกันนะ ตรงนั้นเป็นกำแพงป้อมแล้วเป็นรูป พระบรมอนุสาวรีย์ของ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับบิดาแห่งการทัพเรือไทยนะครับ นี่เป็นป้ายทองเหลืองอีกหนึ่งป้ายนะครับ นี่ปลดระวางเมื่อปี 2539 นะครับ ระยะเวลาปฏิบัติการของเรือลำนี้อยู่ที่ 49 59 ปีนะ เป็นเรือรบที่ปฏิบัติราชการยาวนานที่สุดของไทยเลยนะ เรือหลวงเดี๋ยวหยอดตังค์เดี๋ยวลงมาก่อน นี่ครับเดี๋ยวขึ้นไปแล้วครับ ครั้งแรกที่ขึ้นเลยนะ อู้ คืออะไรผมไม่รู้เนี่ย
เดินตามลูกศร
ถ้าบอกให้เดินตามลูกศรนะ8 โมงถึง2 ทุ่มนะ ดู เดี๋ยวเข้าไปพิพิธภัณฑ์ป้อมพระจุลจอมเกล้าเลยครับ นี่ ดู in detail ว่า เรือลำนี้ สร้างที่ประเทศญี่ปุ่นนะ ที่ต่อเรือบูรณะเมืองโยโกสุกะประเทศญี่ปุ่น สวยมากเลย ยอมรับว่าสวยจริงๆ นี่กองทัพเรือครับนี่คือสิ่งที่กองทัพเรือทำให้
ป้อมพระจุลจอมเกล้านะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ป้อมพระจุลจอมเกล้านะครับไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวหรือประชาชนทั่วไปนำยานพาหนะทุกชนิดเข้ามาฝึกหรือหัดขับโดยเด็ดขาดนะครับ
ทางเดินฮะ
หากมีการตรวจพบจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
และนี่คือปืน
รวมไปถึง
ใหญ่ต่อสู้ว่านมาถ่ายรูปให้ลูกว่านทำปืนใหญ่ดิ
เครื่องดื่มมาให้กับลิงนะครับห้ามเด็ดขาดนะครับทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยกับตัวนักท่องเที่ยว
ห้ามให้อาหารลิงด้วย ว่ามานั่งเนี่ยลูกไง เล็งอยู่นี่นี่ฮะปืนใหญ่ของจริงเลย เดี๋ยวไปนั่ง กินเมื่อกี้กินอีกแล้วว่าไปส่องยิงลูก ยิงตุ้มเลยฮะเครื่องบินระเบิด <laughs> ดีวัน <laughs> นี่นั่งเงี้ยหันหน้านี้ หันหน้าสองคน เนี่ยจะไปหันหน้าสองคน หันหน้าไปข้างหน้าได้ปะลูกหมุนได้ปะเก้าอี้หมุนได้ปะ หมุนไม่ได้ใช่ไหม หมุนไม่ได้หมุนไม่ได้เอาหมุนได้เว้ย โอ้หมุนได้เว้ยโอ้หันหน้านี่เลยครับนี่ คือปืนใหญ่ประจำป้อมไอ้ปืนใหญ่ประจำเรือฮะเรือรบ หลวงแม่กลอง ชาติ เกียรติวินัยกล้าหาญ นี่ครับ อันนี้คือลูกระเบิดนี่คือเชือก โอ้โหไม่น่าเชื่อนี่ ขนาดนี้แล้วนะ ใหญ่มากใหญ่โตมากจริง เรียนเชิญนะครับสำหรับท่านใดวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะพาลูกหลานมาได้เลยนะครับที่ป้อมพระจุลนะเนี่ยน้องๆหนูๆมา สร้างแรงบันดาลใจนะครับทหารตัวน้อยๆแล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับ สุดๆนะ ข้างล่างครับ นี่คือ หางเสือมั้งอันนี้คือใบจักนะครับของตัวเรือนะที่ทางทหารเรือเอาถอดออกมาให้ดูเลยนะ นี่ครับ สร้างที่ประเทศญี่ปุ่นครับ สวยงามมาก ตอนนี้ผมอยู่บนเรือนะครับ แล้วก็จะมีรางเลื่อน สำหรับเลื่อนทุ่นระเบิดแล้วก็สมอเรือนะครับ สมอเรือ โอ้ยต้องบอกว่าตรงนี้ลมเย็นมากๆเลยนะ ลมนี้ค่อนข้างจะเย็นนะนี่คือปืนใหญ่ของเขา อ๋อ เรือหลวงแม่กลองครับนี่ไปแล้ว มาดู เนี่ย ใหญ่มาก ข้างบนเลยเหรอ มีร้านขายของที่ระลึกตรงนี้ด้วยจ้ะ เดี๋ยวต้องมาโดนแล้ว มีร้านขายน้ำอะไรด้วยดีฮะ ไม่ต้องเดินไกลครับมีเจ้าหน้าที่ บริการดีเลยนะ ไปอันนี้ตอนนี้ มาดูประวัติความเป็นมาของเรือกันบ้างฮะ น่าจะเป็นตัวปล่อยลูกระเบิดระบบไม่แน่ใจ
ปั๊มซื้อหมวกราชนาวีสักใบ
ซื้อเดี๋ยวซื้อคนละใบเลย ซื้ออยู่แล้ว
นั่นไง นั่นไง
อันนี้เป็นเรือเล็กนะ
เขาขายอยู่ตรงนั้นน่ะราชนาวีอ่ะ
แล้วก็ตรงนี้ เป็นแนวกันน้ำนะครับ นี่คือแม่น้ำ ทะเลนะครับอ่ะ ปฏิบัติการ
ห้องครัว
อันนี้เป็นห้องครัวทหารนะครับเราเข้ามาดูห้องครัวนะ
ขึ้นทางนี้ปะ
นี่กระดอกเดือกทองคำพาทัวร์ข้างบนของตัวห้องครัวนี่เดิมน่าจะเป็นเรื่องของตัวบุ ด้วยโฟมหรือร็อกวูนะครับแล้วก็นี่คือครัวเลยฮะ ครัวของจริง นี่แหละครับ เสบียงลำเลียงอาหารของทางทัพเรือนี่ฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีขึ้นชั้น2นะครับ อ่ะอย่างที่บอกครับว่าเรือลำนี้ต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะก็จะมีภาษาญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นหม้อหุงข้าวของทาง ฐานเรือเลยนะครับนี่ <coughs> นะครับก็จะมีหลอกไฟฟ้านะครับที่จะปล่อยเรือบดนี้ลงด้วยนะครับเรือบดก็จะมีหนึ่งเรืออันนี้เป็นเรือที่เป็นแบบมี การพายอะไรด้วยนะครับแล้วก็ห้องล่าง ก็จะเป็นห้ามใช้ห้ามเข้าตรงนี้นะ เป็นห้องตู้เก็บเครื่องมือปคสนะครับ อ๋ออันนี้ก็เดี๋ยวก็รอการปรับปรุงเนาะ เขาจะปรับปรุงให้มันดูน่าเที่ยวน่าเล่นนะครับน่าชมนะครับก็ดี นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรือบดอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน จะมี2ฝั่งเลยนะครับจะมี4ลำนะฝั่งละซ้ายขวาทีนี้เดี๋ยวจะขึ้นข้างบนนะ เดินละ มือจับเดี๋ยวเป็นทองเหลืองเลยนะฮะดูดิ ดูงานดิ
ร้อนอันนี้มันไปทางโน้น
ครับนี่คือชั้น2ของเรือครับ โอ้โห ดูฮะนี่ครับ อ้วนขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้ยังหาวหลับอยู่เลยอ้วน นี่ฮะกินมาดูนี่กินมานี่กินนี่นี่ประตูนี่ไปจับปืนไปจับปืนนี่ กินจะเป็นแจ็คสเปโร่เดินดูด้วยนะว่ามันจะผูกไหมจะถล่มมาลูกตัวอ้วนเหลือเกิน นะฮะคุณกิ๊กเขาอ้วนเหลือเกินเขาเดินไปแล้ว เมื่อกี้เขาง่วงอยู่เลยครับตื่นแล้วตอนนี้ เบาๆลูก อ๋อไปแล้วครับ โน่นี่อันนี้จะเป็นนั่นนั่ง นี่ครับคุณกิ๊กขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นตามลูกไปด้วย นี่ฮะด้านบนของปืนนั่น
เอาเร็วๆถอย
มันเด็กไม่ได้พามาครับ พอดีมันโตเป็นหนุ่มแล้วไม่ได้พามาก็เลยให้มันเล่น อย่าไปจับเขาสิลูกเดี๋ยวเขาพังลูก ชอบไอ้อ้วนชอบ นี่สงสัยถ้ามันมาดูตั้งแต่เด็กๆมันเป็นทหารไปแล้วป่านนี้นี่ลูกนี่ถ้านั่งก็มีเท้ายันตรงนี้เลยเนี่ย น่าจะเป็นพลปืนเนี่ยเนี่ยเท้ายันตรงนี้เลยลูก เนี่ย อีอ้วนชอบแม่ ชอบ นี่ครับปืนอันนี้ปืนน่าจะเป็นยิงต่อสู้อากาศยานนะ ปืนกลนะครับนี่ฮะมีฟันเฟือง ลำกล้อง สวยงามมากครับนี่ เอาดูจากมุมนี้ก็คือเป็นมุมสูงตรงนู้นก็จะมีฐาน แต่ต้องไปขึ้นบันไดฝั่งนู้นเดี๋ยวเข้าไปดูว่าเป็นห้องเป็นปืนใหญ่เหมือนกัน โอเค นี่เป็นตัวกันแล้ว ป่องปูดปูดไอขับนะครับ แล้วก็นี่ก็คือ สภาพเรือนะครับสภาพเรือที่เคยประจำการเมื่อ 59 ปีที่แล้วนะครับประมาณเมื่อปี 2535 นี่เอง นะครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของทัพเรือไทยเลยครับ อ่ะลงไปดูครับอีอ้วนไปนู่นแล้ว <coughs> ลงไปครับ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวต้องไปถามเพื่อนพี่รุ่นพี่กองทัพเรือตอนนี้มี air conditioner ติดด้วย อ่ะไปดูชั้น3กันครับ อ้วนไปไหนแล้วลูก เพลินแล้วลูกผมไปไหนก็ไม่รู้ว่าเจ้าอ้วน อ่ะไปดูอะไรลูกโอ้ลงน้องลงมา เดี๋ยวขึ้นบันไดตรงนี้ด้วยนี่ครับ บางอ้วนพาทัวร์โอ้สวยครับนี่เป็นห้อง จริงๆน่าจะมีเปิดแอร์ให้ด้วยนะครับแต่ว่าแอร์น่าจะเสียแล้วแล้วดูฮะ งานไม้เมื่อ50 ปีนี่น่าจะเป็นห้องกินข้าวนะครับ ห้องบัญชาการห้องประชุมนะผมว่าน่าจะเป็นห้องประชุมนะครับ ห้องประชุม ว่าเตรียมแผนการรบอะไรพวกนี้นะฮะนี่ฮะโอ้ดูความสวยงามนี่ นี่ครับ นี่ อ่านให้ฟังเลยเนี่ย เนี่ยฮะเรือหลวงแม่กวงแม่กอง ได้ว่าจ้างบริษัทมิตซุยบุชซันไกชาประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นผู้สร้างตามโครงการบำรุงกำลังทางเรือเพื่อปฏิบัติภารกิจวัตถุประสงค์2ประการคือ1ในยามสงครามและในยามสงบนะครับ นี่ ทำพิธีวางกระดูกงูเมื่อวันที่24กรกฎาคมปี2479นะฮะเวลา 10:45 น. มีได้ขอบไว้หมดเลย นะครับในเรื่องของตัวปืนในเรื่องของตัวขนาดอะไร นะครับโอ้โหดูความ ต้องบอกว่าอลังการจริงๆแล้วเรือหลวงลำนี้นะครับ ล้นเกล้ารัชกาลที่8กับรัชกาลที่9เคยขึ้นมา สองลำกล้องแล้วด้วยนะครับเนี่ย ครับแล้วนี่คือเป็นขั้นเป็นรูปตอนก่อสร้างนะครับ แล้วก็อันพิธีอัญเชิญพระบรมโกศ สมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวจากเรือหลวงแม่กลองสู่ท่าราชวรดิตก็คือเรือลำนี้ ได้มีโอกาสในการเชิญพระบรมโกศของ พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับเรือหลวงแม่กลองนะครับถือเป็นเรือที่เป็นเรือธงสมัยนั้นเลย ของไทยนะครับนี่ ที่บางแสนเมื่อวันที่ 20 อันนี้อาจจะจางๆหน่อยนะ สมบัติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยประทับบนยอด เรือหลวงแม่กลองไม่ได้แจ้งว่าเป็นรัชกาลที่เท่าไหร่นี่คือตอนเป็นภาพวางกระดูกเรือนะ นี่แล้วนี่ดูภาพ ฐานเรือไทย นี่เป็นช่องลมเข้านะเย็นถือค่อนข้างเย็นมากครับแล้วก็สวย สวยงามครับต้องยอมรับว่าสวยงามจริงๆนะฮะแล้วมีห้องมี air carrier ตัวใหญ่ๆเลย เพื่อที่จะเปิดเวลามีการประชุมกันนะครับในส่วนของกองทัพเรือนะครับแล้วก็ชั้นนี้จะเป็นชั้นล่างเดินลงไปแต่เขาปิดกั้นไม่ให้ลงเราก็จะไม่ลงนะครับแต่ใครที่ขึ้นได้เราก็จะขึ้นมา มือจับจะเป็นทองเหลืองทั้งหมดนะฮะเนี่ย คุณดูเลย ทองเหลืองหมดเลย อันนี้แบบสุดยอดอันนี้เขตของห้ามเข้าน่าจะเป็นห้อง เราก็จะไม่เข้านะครับเราจะไม่วุ่นวาย จะไม่เล้าหรือจะไม่ดื้อดึงนะครับ อ่ะเรามาตรงนี้ต่อ เรือหลวงแม่กลองอ่ะตัวนี้มีปืนใหญ่ด้วยครับลูกกูไปไหนแล้วเนี่ย
ข้างบนสุดละ
ลูกผมไปไหนแล้วฮะ
ประจำการอยู่โน่น
อีอ้วนประจำการแล้วนะครับ
โน่น
ไหนลูก อ้วนมาข้างนี้ลูกมา บังคับเรือ วันเด็กไม่ได้พามา
หน้ามันหน่อย
อ๋ออันนี้เป็นห้องปฏิบัติการนี่ห้องเรือขับอยู่นี่ นี่ห้องขับอยู่นี่
โผล่หน้ามา
วันนี้ห้องต้นหนนี่ห้องขับอยู่นี่ลูก อ้าวนี่อะไรเนี่ยนี่ห้องไอ้ผู้บัญชาการเรือ เนี่ยมันมีอย่างนี้อยู่เดี๋ยวขึ้นไปหาอ้วนฮะอ้วนบอกห้องขับอยู่นู่น อ๋ออันนี้ดูพิกัดนี่ไงมีตัวพิกัดอยู่ในนี้ ผมสาเอามือเข้าไปส่องดู เนี่ยมีเข็มทิศห้องต้นหนนะนี่ แล้วก็นี่ก็จะมีปืน
นู่นข้างบน ปืนใหญ่
ที่อ้วนเคยนั่งนะครับเป็นปืน ต่อสู้โหใหญ่มาก อันนี้จะกระบอกใหญ่เหมือนอันนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเดินไปที่หัวเรือกันนะ นี่ครับเหมือนเดิมฮะชาติเกียรติวินัยกล้าหาญนะครับของฐานทัพเรือเขา เนี่ยมีสองกระบอก นะครับนี่คลิปนี้เดี๋ยวต้องเอาลง YouTube แล้วกัน จะได้ยาวหน่อยนะครับ ดูอ้วน <laughs> เมื่อกี้หลับอยู่เลยอ้วนเนี่ย ขึ้นไปดูชั้น3กับอ้วนครับ มาดูพื้นนะ อันนี้จะเป็นเรือโบสถ์ อันนี้ห้ามเข้านะครับ เขตห่วงห้ามห้ามเข้า อันนี้ก็จะเป็นห้องไฟห้องพวกเกี่ยวกับ
อ่ะซื้อหมวกราชนาวีให้ด้วย
ห้องอันนี้เป็นห้องระบบไฟนะเป็นห้องระบบไฟของเรือเราขึ้นไปดูกัน อันนี้เขาไม่เข้าให้เข้าฝั่งนู้นนะเราก็จะไม่วุ่นวาย
เขาให้เข้าทางเดียว
เขาเข้าทางเดียว เหมือนเดิมครับด้ามจับมือจับจะเป็นทองเหลืองเลยเนี่ย พรีเมียมโคตรๆอ่ะ อันนี้เรือขับ เนี่ยห้องขับ จะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับการขับทั้งหมด เอาวันนั่งนี่ลูก วันนี่นั่งนี่ไหม นั่งเป็น commodore นี่ มีเข็มทิศ น้องกำลังเล่นอยู่อ่ะไป นี่เป็นพื้นเดินนะเป็นไม้ แล้วก็จะมีนี่เข็มทิศ แกว่งได้กลิ้งได้ด้วย เนื้อไม่เคยเล่นอยู่วัน อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นอะไรวะเนี่ยฝาก็ไม่รู้อะไรเนี่ย นี่คืออะไร อันนี้ก็จะเป็นพิกัดนะ โอ้เป็นระบบแมนนวลหมดเลย
แมนนวล
สุดยอดเลยอ่ะ อันนี้มัน68ใช่ป่ะอันนี้68ก็อันนี้มัน79 79ก็อีก10กว่าปีก็100ปีแล้วเรือลำเนี้ย
100 ปีเลย
100ปีอีก10กว่าปี เนี่ยอ่ะเหมือนข้างล่างเลย จะมีบอกพิกัดเรดาร์ครับเนี่ยโซน่าเรดาร์ ผมก็ไม่รู้นะ อีอ้วนไปกดอะไรเขาใหญ่เลยนะ อ้วนมาขับเรือเลยลูก เร็วๆไปเปิดสวิตช์เขาพังแล้วน่ะ ต้องขับเรือ อ๋อหมุนหมุนอ๋ออ๋อกินขับดีๆลูกมันไม่ใช่รถมอไซค์ หมุนพวงมาลัยใหญ่เลยอีอ้วน อ๋อนอน เนี่ย
โอ้
อันนี้มันเป็นไอ้นี่หรือเปล่าลูกมองตาหรือเปล่า
แหมที่ส่งเสียงบอกข้างบน รู้
ดิ
สั่งคนดูต้นหนข้างบน รู้
ก็จะมีอุปกรณ์โทรเลขมั้งเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นโทรเลขหรือเปล่า power print feed เนี่ยอุปกรณ์เกี่ยวกับการสื่อสารทั้งหมดทั้งมวลนะฮะนี่มี วิทยุนี่มีบอกด้วยนี่พังงาถือท้าย แบริ่งซ้ายหอลบอ๋อนี่เป็นสวิตช์บอกเตือนแล้วแบริ่งซ้ายเรือขวา แบริ่งท้ายเรือซ้ายขวาพังงากลางลำ บอกหมดเลยฮะ ไปลูกไปอ่ะเนี่ยนี่วิทยุหมดเลยแล้วก็นี่เป็น อีกชั้นหนึ่งไปครับอีอ้วนพาเดินนี่แผนที่ฮะ แผนที่ทางนาวี ทางทะเลอ่ะไปดูครับ ไปดูอีกอันหนึ่งอันนี้ก็คือเรืออ่ะ
ตัวที่ดู
ขึ้นไปยังลูกกี่ขึ้นไปแล้วเหรอ กี่ขึ้นไปวันนี้เลยลูก
ไม่ขึ้นหรือบ้า
เขาไม่ขึ้นนะลูก
อันตราย
เพราะว่าอันนี้มันสำหรับคนที่ขึ้นไปดูเหมือนกับแบบดูยอดกระโดงผ้าใบเหมือนแจ็คสเปโร่อ่ะ มีปืนอีกหนึ่งกระบอกด้วย โอ้โหปืนเยอะมาก ไม่ใช่ปืนนี่หว่า ไม่ใช่ปืน อ๋ออันนี้เมื่อกี้ที่อ้วนบอกตะโกนบอก <coughs> อ๋อจะตะโกนบอกตรงนี้เหรอ ที่อ้วนตะโกนบอกแล้วก็ข้างบนก็มีเข็มทิศเหมือนกันนะครับ นี่ฮะนาวี โอ้โหคือแม่ง จริงนะอายุแม่ง46 47ไม่เคยมาครับนี่ครั้งแรกจริง ถือว่าแม่งพลาดมากถ้าไม่มาที่นี่นะจริงๆนะชีวิตหนึ่งนะ ความยิ่งใหญ่ของทหารเรือไทยครับ โอเค <coughs> นี่เป็นสปอตไลท์นะครับส่องเวลาแบบว่า ส่องไปทางทะเลนะครับ อ่ะ พอหรือยังเอ่ยอันนี้คือหอคอย หอประจำการมองดูเขาไม่ให้ขึ้นนะครับ จริงๆคนจะขึ้นหน้าต้องมีความเพรียวตัวมากเพรียวลมมาก ทุกอย่างเป็นเหล็กเป็นโลหะที่แข็งและใหญ่มากเลย เหล็กหนามากสมัยก่อน นะครับ อ่ะโอเค แล้วด้านท้ายของเรือก็จะมีธงของราชนาวีครับ แต่ผมก็ต้องโดนธงราชนาวีแหละดูแล้วนะครับ ก็เอาเท่านี้ เดี๋ยว ว่ากันนะครับจากนี้ไป แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูร้านอาหารเขาว่าเขาอาหารเขามีอะไรให้กินให้เล่นบ้างหรือเปล่าวันนี้นะครับเป็นวันหยุด ก็ได้มีโอกาส พาบ้านมาเที่ยวนะครับ อ่ะเราไปอุดหนุน กิจการของ ราชนาวีไทยเราดีฝ่าครับ ไปลงกันไปลูกไป ถ้าคนอ้วนเขาจะเดินหน้าลงไม่ได้นะครับเขาจะถอยหลังลง
เดี๋ยวจะโดนทืบ
ถ้าเป็นทหารเขาจะไม่ถอยหลังลงเขาจะเดินหน้าลงครับ
เขาจะถอยหลังลง
ไม่ลงครับเขาจะเดินหน้าลงครับนี่ไง
เขาไม่ถอยหลังลง
นี่ฮะ ทหารเขาไม่มีถอยหลังลงหรอกครับ นี่คือเรือบดครับ เรือบดอ๋อเก็บข้อมูลไปให้
ด้วย
ไปอ้วนไปลูกไปอ้วนลงไปไหนลูก ว้านเข้าไปทำไมครับ อีอ้วนเข้าไปบุกรุกเดี๋ยวตำรวจจับลูกไป เริ่มสนไปลูกไป
ป้าซื้อหมวกราชนาวีหน่อย
ไปซื้อไปซื้อเดี๋ยวซื้อธงนาวีด้วยไป มีขายป่ะตรงนั้นนะเขามีแต่ขายขนมมั้งเดี๋ยวเราไปดู
ไม่ขาย
ไปพิพิธภัณฑ์เดี๋ยวพิพิธภัณฑ์เย็นมั้ง
เปิดไปแล้ว
ปิดที่ไหนแล้วลุงยังไม่ปิด เปิดอยู่ไปรีบไปเลยเขาบอกให้เขาเชิญชวนอยู่นั่นน่ะ เนี่ยฮะโอ้โห ดูพื้นเป็นปากเนี่ยปูกระเบื้องยาง สุดๆ นะฮะ วันเด็กไม่เคยพามาอีอ้วน <laughs> ชอบ <coughs> เมื่อกี้ยังหลับอยู่เลย <coughs> ก็ขึ้นมาก็ ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับอย่าถ่มน้ำลายอย่าทำอะไรบนสกปรกบนเรือหลวงลำนี้นะ อันนี้คือเรือหลวงแห่ง สยามประเทศเลยนะครับนะห้องครัว เราเดินผ่านห้องครัวกลับมาแล้ว มีระบบสึก ไปดูพิพิธภัณฑ์ลูกไปเดี๋ยวเขาปิดไป อ๋อเดี๋ยวไปดูตรงนี้อ่ะ นี่ก็น่าจะเหมือนกันนะมั้ง นี่เหมือนกันฮะ โอเค อันนี้ขนมไปซื้อต้องไปซื้อพิพิธภัณฑ์นู้น เนี่ยฮะไม่ต้องมีอะไรเลยนี่ อ๋อมีหมวกใช่ไหมอ่ะมา
ข้างใน